เห็นแมวตัวเองแล้วตกใจมาก ไม่คิดว่าจะ มีของเล่นที่ แปลกขนาดนี้มาก่อน ของเล่นมีเยอะแยะ แล้วไปเอาของใครมาเล่น สุดยอดเลยถุงตัง ยังไม่ยอมหยุดอีก นั่นคาบด้วย แมวบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย ทำไมเขาชอบเล่นอะไรแปลกๆ อยู่แต่ในบ้านแล้วไปเอาของใครมาได้ยังไง เป็นแมวตัวเดียวที่ วุ่นวายที่สุดในบ้านแล้ว เล่นวิ่งทั้งวัน เล่นไม่เหมือนตัวเมียเลย นึกว่าเป็นตัวผู้เนี่ย